คืออะไรครับพี่นี่
อันนี้คือฟ้าทะลายโจรครับที่กำลังฮิตเลยตอนนี้
พร้อมเก็บได้ยังครับอย่างนี้
ตัวนี้พร้อมตัดนะครับอายุได้เลยครับอายุสามถึงสี่เดือนเลยมีดอกสามสิบเปอร์เซ็นต์ของลำต้นก็คือตรงนี้คือได้หมดแล้วมีตัวยาแล้ว
ได้สองกล่องค่ะ
เรามีความเชื่อมั่นยังไงว่า สมุนไพรฟ้าทะลายโจรเนี่ยมันสามารถ รักษาโรคโควิดได้ครับ
เชื่อมั่นในสมุนไพรไทยอยู่แล้วค่ะ
อืม มาจากไหนครับพี่
แล้วก็มั่นใจในของอภัยภูเบศรค่ะ
มาจากไหนฮะ
มาจากกรุงเทพค่ะ
อืมมาทราบได้ไงครับว่ามีการ
อภัยภูเบศรนี่สมุนไพรของเขาเนี่ยใช้มานานแล้วค่ะ
จำหน่ายเนี่ย อ๋
ค่ะ
สองกระปุกนี่จะกินได้สักกี่เดือนนะพี่
สองกระปุกนี่ ก็ทานตามที่คุณหมอเขาแนะนำมาค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ค่ะ พี่ชื่อสุภาพค่ะ
ค่ะ คุณพี่ทราบข่าวเรื่องการจำหน่ายฟ้าทะลายโจรได้ยังไงคะ
อ๋ออ่าตามสื่ออะค่ะแล้วก็มีลูกสาวทำงานที่นี่ด้วยอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เดินทางมารับบัตรคิวตั้งแต่กี่โมงคะ
อ่าอันนี้ตั้งแต่หกโมงหกโมงครึ่งอะค่ะมายืนรอนะคะอันเนี้ยยืนรอแต่ยังไม่ได้รับบัตรคิวรับบัตรคิวประมาณแปดโมงค่ะ
ค่ะ ได้คิวที่เท่าไหร่คะพี่
สามสิบค่ะ
ได้คิวที่สามสิบ
ค่ะ
ค่ะ คุณพี่มีความเชื่อมั่นเรื่องสมุนไพรทาฟ้าทะลายโจรอย่างไรบ้างคะ
อันนี้อันนี้เป็นความเชื่อมั่นเบื้องต้นค่ะคือป้องกันไว้ก่อนอันนี้นะคะอืม
ค่ะ ที่ผ่านมาพี่ได้ฉีดวัคซีนบ้างหรือยังคะ
อ่ารอคิวอยู่ค่ะตอนนี้
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเติ้ลครับ
ค่ะ บ้านอยู่ไหนคะ
บ้านอยู่หนองชะอมครับ
ค่ะ ทราบข่าวเรื่องการจำหน่ายฟ้าทะลายโจรได้อย่างไรคะ
ทราบมาจากญาติๆครับ
ค่ะ เดินทางมารับบัตรคิวตั้งแต่กี่โมงคะ
อ่ามารับแปดโมงครับ แต่ได้รอบสองครับ
ค่ะ ค่ะ ได้คิวที่เท่าไหร่คะ
ตอนนี้ยังไม่ได้คิวเลยครับ
ค่ะ มีความเชื่อมั่นเรื่องสมุนไพรฟ้าทะลายโจรอย่างไรบ้างคะ
เชื่อว่าอาจจะทำให้ภูมิคุ้มกันดีขึ้นครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วที่ผ่านมาคุณเติ้ลได้วัคซีนบ้างหรือยังคะ
ครับผม
ที่ผ่านมาได้วัคซีนบ้างหรือยังคะ
ได้แล้วครับ
ค่ะ ฉีดตัวไหนไปคะ
ซีโนแวคครับ
ฉีดไปกี่เข็มแล้วคะ
ได้สองโดสแล้วครับ
อ๋อ ฉีดครบสองเข็มแล้วค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
พี่หนูค่ะ
ค่ะ พี่หนู พี่หนูทราบเรื่องการแจกฟ้าทะลายโจรได้ยังไงคะ
รู้จักเขาพูดกันนะคะรู้จักชาวบ้านนะคะ
อ๋อ เดินทางมารับบัตรคิวตั้งแต่กี่โมงคะ
เจ็ดโมงค่ะ
เจ็ดโมง ได้คิวที่เท่าไหร่คะพี่
และคิวที่แปดสิบสาม
อ๋อ ค่ะ พี่ คุณพี่มีความเชื่อมั่นเรื่องฟ้าทะลายโจรอย่างไรบ้างคะ
อืมถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เหรอ เอาสักเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน เพราะทั้งนี้นั้นมันขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยร่างกายเราด้วยอ่ะ
อืม ที่ผ่านมาพี่หนูฉีดวัคซีนบ้างหรือยังคะ
ฉีดแล้วสองเข็ม
ค่ะ ค่ะ ฉีดของอะไรไปคะคุณพี่
ของทางโรงพยาบาลเราอะค่ะ มันชื่อยาอะไรล่ะ
ซิโนแวค
ใช่ใช่นั่นแหละ วันที่เข็มแรกวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษาเข็มที่สองสิบเก้าพฤษภา
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ปกติที่เราจะใช้เวลากี่กี่เดือนนะกี่วันถึงจะตก
เอ่อประมาณสามเดือนใช่ไหมลุงสอน ลุงสอน ให้มันแน่น จะได้เป็นมาตรการฝัง
ฟ้ามันมาแรงกว่าเลย
ฝ่ายฝ่ายชอบ ฝ่ายบรรจุ
ใช่ก็ตรวจสอบ
น้ำกระชาย
ใช่ครับพี่ น้ำขิงกระชาย แฟนพี่จะทำเองเจ้าของบ้านเลยครับ
ที่มันมีเก็บผ้าไปผืน ไหนอ่ะ
ที่สองสองครั้งนี่ก็พอแล้วครับเพราะว่าเรา ต้องการตัวยา
สัดส่วน พอๆกัน แล้วแต่เราชอบเนาะ
เดี๋ยวผมประสานให้เด้อพอดีผมคิดเดี๋ยวผมต้องหาเลยวะแต่ว่าตอนนี้วันที่เดี๋ยวผมผมหาให้โอเคครับ อ่าซึ่งในในหนึ่งแคปซูลอ่ะไอตัวสารที่มันไปช่วยยับยั้งอ่ะก็คือไอ แอนโดกาโฟไล
เรียกยากเรียกยาก
ใช่ใช่แอนโดกาโฟไลนั่นแหละ
ผมเกือบจำ
ซื้อในราคา มันจะมีใน Shopee Lazada
มันลงไปเองเลย
ที่ฝ่าย คิว ซี เหรอคะ
ใช่ใช่มีการตรวจ คิว ซี เบื้องต้นครับ
โทรหาเด็กแม่งไม่ให้เราอยู่ร้าน ร้าน
ไปชอบทำยังไงอ่ะ
เกี่ยวกับอะไรอีกคะคุณ
ไม่นี่ฝักมันสวยมากเลยอ่ะแอ๊ะ
อันไหน
ไอ้ถั่วฝักยาวเขาอ่ะ ฉันเข้าไปดูต้นถั่วเขา เก็บเม็ดพันธุ์ไว้ขายบ้างไหมอ่ะ
ตอนนี้
ตอนนี้ที่ตลาดโลกเขาเขาไม่ได้ ไม่ คนขายคนขายตัวโควิดเออ
พอแล้วอยู่
ก็ก็โทรมา โทรมาผมก็ก็รับไว้ แต่ว่าก็จะแนะนำทางอื่นไปก่อนถ้ารอได้ก็ แต่ณปัจจุบันนี้วัตถุดิบขาดผมก็รับปากไม่ได้ เพราะวัตถุดิบรอจาก จีน
อืม
แล้วขึ้นด้วย
วัตถุดิบในที่นี้หมายถึงว่า
หมายถึง
ตัวแคปซูล
ไม่ใช่ตัวยา
ไม่ใช่ตัวยาเพราะว่าเราเราผลิตเอง
เพราะบางทีไปพูดวัตถุดิบเนี่ยคนเข้าใจว่าเป็นยา
เขาเรียกเขาไม่เรียกวัตถุดิบเขาเรียกอะไร
เขาเรียกเอ่ออุปกรณ์
อุปกรณ์หรือว่า ส่วนประกอบ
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 ภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์
บรรจุภัณฑ์มันเป็นหนึ่งจุดบรรจุภัณฑ์แคปซูล
แต่ตัวยานะคือจาก
ขาดปลอกแคปซูลไม่มี
แต่ตัวยาเราเรามี
เพราะว่าเรามีโควต้าที่ขาดก็ต้องส่งทางโรงพยาบาลเขตแล้วก็ประชาชนที่เดือดร้อนอยู่ โอเคเกษตร กับของเกษตรนะท่าน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ๋อขายเป็นเป็นของวัตถุดิบอ๋อ
เราส่งเราส่งวัตถุดิบเรา เอ็มโอ ยู ทำวัตถุดิบให้เจ้าพระยา
อ๋อส่งส่งวัตถุดิบอย่างเดียว
ใช่แล้วแล้วที่เราทำนี่เราก็มีการขอว่าเราจะ พี่น้องเราเข้าไม่ถึง
ถุงอะไรครับ
ถุงอยู่ข้างล่างอะเจ๊อยู่ในกล่อง
แค่ได้กลิ่นก็ตายแล้ว คนได้กลิ่นนะ ไม่ใช่โควิด
แปรรูปตัวอื่นต่ออยู่ว่า ในเวลานี้ยัง
มีอะไรอีกอ่ะ ขมิ้นชันด้วยไหม
อันนี้ทางกลุ่มปลูกอยู่แต่ว่ายังไม่